สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yah Channel
สองคนนี้น่าจะเป็นพ่อลูกกันนะครับลูกไปซ่อนครับพ่อเป็นคนหาเล่นซ่อนแอบกัน เอ้ยลูกหายไปไหนนะ เจอแล้ว ลูกหกล้มครับ โอ้พ่อก็มาคอยรับครับพ่อเป็นห่วงลูกนะฮะขี่หลังวิ่งเล่นกันครับผมนะเล่นลูกบอลนะลูกโยนแรงไปหน่อย พ่อวิ่งไปเก็บเร็ว อ้าวรถชนครับ พ่อ พ่อฟื้นแล้วพ่ออย่าตายนะพ่อ อ้าวลูกก็พยายามเรียกพ่อครับ แต่สุดท้ายพ่อฟื้นครับผม พ่อไม่เป็นไรลูกพ่อจะอยู่กับลูก เดินไปด้วยกันครับ อ้าวที่ไหนได้ พ่อไม่ฟื้นครับ ลูกเดินคนเดียว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ